Well, he's really feeling it. He is, I mean, that was right in front of Steph.
Duarte playing his third game back. Here's a long three.
Deep three.
Haliburton.
Ooh, that was deep by Haliburton.
Bit of entertainment and a better shower as well.
Tyrese Haliburton ที่ฤดูกาลนี้สามารถทำผลงานได้ดีมาก จากที่ปีนี้หลายๆคนคิดว่าทีม Indiana Pacers จะเป็นทีมที่ลุ้นหวยดราฟต์แต่พอผ่านมา 24 เกมแรกพวกเขามีสถิติชนะถึง 13 แพ้ 11 อยู่อันดับที่ 5 ของฝั่งตะวันตก ซึ่งผิดจากที่หลายคนคาดเอาไว้เลย ส่วนหนึ่งก็เพราะไทริสเนี่ยสามารถทำผลงานได้ดี และเขาตั้งใจไว้ว่าในฤดูกาลนี้เขาจะต้องมีค่าเฉลี่ย 10 แอสซิสต์ขึ้นไป เขาก็ทำได้สำเร็จค่ะ 22 เกมที่ผ่านมา เขามีค่าเฉลี่ย 10.9 แอสซิสต์ 19.1 แต้มต่อเกม field goal ทั้งหมด 46.1% field goal 3 คะแนนอีก 36.9% Tyrese Haliburton ปัจจุบันอายุ 22 ปีเท่านั้น เขาเกิดที่เมืองออชคอชรัฐวิสคอนซิน ถือว่าเป็นเมืองใหญ่เมืองหนึ่งในรัฐวิสคอนซิน คุณพ่อเป็นกรรมการตัดสินบาสเกตบอลแต่ว่าไม่ใช่ใน NBA นะคะ ย้อนกลับไปไทริสในสมัยที่เรียนอยู่โรงเรียน เขาเล่นบาสเกตบอลให้กับ Oshkosh North High School ปีที่ 2 ของไทริสเขาได้รับการเสนอชื่อให้ติด All Fox Valley Association หรือ FVA Team 2 ตอนนั้นเขามีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 18 แต้ม 6 แอสซิสต์ 5 รีบาวด์ต่อเกม ได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของ FVA แล้วก็สมาคมโค้ชบาสเกตบอลวิสคอนซิน ปีสุดท้ายของเขาที่โรงเรียนเขามีค่าเฉลี่ย 22.9 แต้ม 6.2 แอสซิสต์ 5.1 รีบาวด์ 3.5 สตีล แล้วก็ 1.7 บล็อกต่อเกม ทำให้ทีม Oshkosh North มีสถิติชนะ 26 แพ้เพียงแค่ 1 ด้วยผลงานที่สุดยอดแบบนี้ทำให้เขาได้รับเลือกเข้าร่วมทีม WBCA Division 1 All State และติด USA Today All USA Wisconsin ทีมแรก
And now Nixon gets another knock away. Cyclones on the run. Here's Haliburton driving and dunking with the right hand. Haliburton knocked it away and then hustled to save it into Grill for a layup. What a play by Haliburton.
เข้าสู่ช่วงมหาวิทยาลัยไทริส แฮริเบอร์ตันได้เลือกเรียนมหาวิทยาลัย Iowa State เขาเป็นผู้เล่นที่มีการแอสซิสต์ดีตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ vision ในการจ่ายบอลของเขาเนี่ยเฉียบคมมากๆ เขาเป็นผู้เล่นที่แอสซิสต์เยอะที่สุดของผู้เล่น Iowa State จัดไปถึง 17 แอสซิสต์และในเกมนั้นเขาทำได้ถึง 15 แต้มที่น่าทึ่งไปกว่านั้นการแอสซิสต์ทั้งหมด 17 ครั้งของเขามีแค่ turnover เดียวเท่านั้นเอง ยอดเยี่ยมแล้วก็เฉียบคมมากๆ จาก 35 เกมแรกของฤดูกาลไทริสมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 6.8 แต้ม 3.6 assist 1.5 steal ต่อเกม ในตอนนั้นไทริสกับไซออนเป็นผู้เล่นตัวจริงปี 1 2 คนในรายการ NCAA ที่สามารถทำได้อย่างน้อย 50 steal แล้วก็ 30 บล็อก ปีที่ 2 ในมหาวิทยาลัยวันที่ 4 มกราคม 2020 ไทริสสามารถทำได้ 22 แต้ม 12 rebound 10 assist ในเกมที่แพ้ต่อเวลาให้กับมหาวิทยาลัย Texas Christian University ซึ่งเป็นการทำ Triple Double ครั้งแรกของทีมมหาวิทยาลัย Iowa State นับตั้งแต่ Monte Morris ในปี 2016
About it, and I think Iowa State's going to be near the top of the Big 12 once they get their offense figured out. And
Three times here so far. Came in 3 for 14 from the floor as Haliburton with a drive by for two more.
จบปีที่ 2 ไทริสมีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 15.2 แต้ม 5.9 rebound 6.5 assist แล้วก็ 2.5 steal ต่อเกม ได้รับการเสนอชื่อให้ติด All Big 12 หลังจากจบฤดูกาลไทริส แฮริเบอร์ตันได้ประกาศว่าตัวเองจะเข้าสู่การ draft NBA ปี 2020 ซึ่งนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นอาชีพของเขาใน NBA
With the 12th pick in the 2020 NBA Draft, the Sacramento Kings select Tyrese Haliburton from Iowa State University.
ไทริส แฮริเบอร์ตันถูก draft ในอันดับที่ 12 ปี 2020 ที่ draft โดย Sacramento Kings ปีแรกของเขา ไทริสก็มีผลงานเป็นที่น่าประทับใจ แล้วก็มีแววที่จะเป็นความหวังของ Sacramento Kings ได้เลย โดยฤดูกาลแรกเขามีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 13 แต้ม 5.3 assist และก็มีชื่อติด All Rookie Team แรก มีคะแนนโหวตเป็นอันดับที่ 3 ของรางวัล Rookie of the Year ดูแล้วเนี่ยก็มีแววที่จะเป็นแกนหลักของ Sacramento Kings จริงๆแหละค่ะ
Haliburton with 3 on the shot clock. Got to get busy here. Launches. Oh! It's hailing threes from Haliburton.
Those guys, Mark, that just kind of thrives in the difficult moments, and that's a size.
Watch Haliburton get into the offense a little faster here. Hey, he takes out his do-it-yourself kit.
Wow, we're seeing just a whole different look for this Kings team and then how they opened the third quarter and even the
พอเข้าสู่ฤดูกาลที่ 2 เมื่อวันที่ 29 มกราคม 2022 ไทริส แฮริเบอร์ตันทำคะแนนสูงสุดในชีวิตการเล่นทำไป 38 แต้มกับอีก 7 แอสซิสต์ 3 รีบาวด์ 2 สตีล แต่เกมนั้นพวกเขาก็แพ้ให้กับฟิลาเดลเฟีย 76ers 101-103
Is Haliburton asking for the and one. The entire Kings bench. See Danny Green headed back up the tunnel. Just came back a couple of nights ago against the Lakers.
และเกมที่พวกเขาเจอกับ OKC Thunder ในเดือนกุมภาพันธ์ เขาสามารถทำแอสซิสต์สูงที่สุดในชีวิตการเล่นของเขาเอง โดยทำไป 17 แอสซิสต์พร้อมกับ 13 แต้ม 6 รีบาวด์ 2 สตีล ช่วยให้ทีมคว้าชัยชนะไปได้
And Haliburton at the defensive end. Everywhere.
Hield. Jumper. Got it. Haliburton out top. Smoke detector goes off. Haliburton got it.
Seeing here you see Tyrese Haliburton on the offensive end.
Wow.
Again, that little right.
หลังจากที่ Tyrese Haliburton ลงเล่นให้กับ Kings ได้ 51 เกมก็เกิดข่าวที่ต่างทำให้เหล่าแฟนๆ Sacramento Kings ต้องตกใจอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากทางทีมเนี่ยตัดสินใจเทรด Tyrese Haliburton ไปยัง Indiana Pacers แม้แต่ตัวเขาเองก็ยังไม่เชื่อเลยนะคะ ว่าในขณะที่เขากำลังมีฤดูกาลที่ดีมากๆกับ Sacramento Kings แต่ทีมกลับเทรดเข้าไปอยู่กับ Pacers การเทรดครั้งนี้สร้างความไม่เข้าใจให้กับหลายฝ่าย ไม่รู้เหมือนกันว่า Sacramento Kings คิดอะไรกันอยู่ ตัวเขาเองก็คิดด้วยซ้ำว่าเป็นการล้อเล่น เขารู้สึกว่าการที่เทรดไปแบบนี้ Sacramento Kings ไม่แฟร์กับตัวเขาซะเลย ถึงกระทั่งเขียนลงบันทึกเลยนะคะ ว่านี่คือสิ่งที่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต แต่หลังจากที่เวลาผ่านไปเขาก็รู้สึกว่าการเทรดครั้งนี้มันสร้างโอกาสดีๆ ให้กับตัวเขาเองจริง ๆ แบบไม่น่าเชื่อ เขาถึงกับบอกว่าการเทรดครั้งนี้ถือเป็นพรของชีวิตของเขาเลย เขาได้รับโอกาสเล่นบาสเกตบอลที่เขารักในแบบที่เขาถนัด และก็เป็นตัวของเขาเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุด เขายังบอกอีกว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ช่วยให้เขาพัฒนาตัวเองขึ้นมาอีกมากมาย พอท้ายที่สุดแล้วก็ไม่มีใครหรอกที่คิดไม่ดีกับเขา ทุกคนคิดดีแล้วก็ต้องการทำในสิ่งที่ต้องทำจริง ๆ เพื่อให้เขาเติบโตมากขึ้น และก็เป็นแบบนั้นจริง ๆ ค่ะ การเทรดครั้งนี้สร้างความลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อให้กับทั้ง Sacramento Kings และก็ Indiana Pacers เป็นอย่างมาก ถ้าให้ตูนเกรดการเทรดในครั้งนี้ตูนให้ A บวกไปเลยจะมีอะไรลงตัวกว่านี้อีกไหม Pacers ก็ได้การ์ดแกนหลักอย่าง Tyrese Haliburton ผู้มีการเล่นที่เฉียบคม vision ในการอ่านเกม assist สร้าง play ต่างๆ ที่เหนือชั้นเหลือเกิน ส่วน Kings ก็ได้โดเมนทัส ซาโบนิส Power Forward กึ่งเซนเตอร์ที่มีสไตล์การเล่นที่ลงตัวกับทีมเป็นอย่างมาก พาทีม Sacramento Kings สร้างความประหลาดใจให้กับแฟนบาสทั่วโลก และก็มีหวังจะเข้าเพลย์ออฟครั้งแรกในรอบ 16 ฤดูกาลด้วย ในฤดูกาลนี้จนถึงวันที่พวกเราทำคลิปนะคะ Tyrese Haliburton ลงเล่นให้กับ Pacers ทั้งหมด 26 เกม มีค่าเฉลี่ยถึง 17.5 แต้ม 9.6 แอสซิสต์และเป็นผู้เล่นที่มีแววมากๆ เรามารอลุ้นกันค่ะว่าในฤดูกาลนี้เขาจะมีชื่อติดใน All Star เป็นครั้งแรกในอาชีพได้ไหม และนี่ก็คือประวัติโดยย่อของ Tyrese Haliburton ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังรายการ The Story ค่ะ